นี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนสำหรับคนรักแมวนะครับหลังจากผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าวราพรโพสต์ภาพสุดสะเทือนใจ แมว3ตัวถูกทำร้ายอย่างรุนแรงพร้อมระบุข้อความทำร้ายแมวเกินแค่แมวไปกินอาหารคนตัวเองอยู่ใกล้ไม่ดูไปลงกับแมวเพื่อนหนูอาบน้ำจะแต่งตัวหันหลังให้แมวแล้วแมวอีกตัวไปกินกับข้าวเขาอยู่ใกล้แต่ไม่ดูอะไรเลยจับน้องแมวแขวนคอทุบกับปูนหน้าบ้านอีกตัวโดนต่อยจนตาปูดอีกตัวจับน้องฟาดจนน้ำลายฟูมปากเร็วมากอัปเดตมูลนิธิ Watchdog Thailand รับเรื่องแล้วตอนนี้น้องถึงมือหมอแล้วค่ะ ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook รวมถึงบรรดาทาสแมวก็เข้ามาแสดงความเห็นประณามผู้ลงมือทำร้ายแมวอาทิโหรุนแรงมากน้ำตาซึมเลยค่ะ เกินคนทำขนาดนี้นะฮะโอ้โหนะฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเวลาเองจะตายไม่ต้องโดนแบบนี้
ใช่ แจ้งจับได้เลยทำขนาดนี้
ทำไว้ แล้วก็แมวก็อาการหนักอ่ะเนี่ย
ล่าสุดครับ X หรือว่า Twitter ของเจ๊จุกคลองสามได้ทวิตข้อความโหแบงค์ทะลุแก๊สจิตใจทำด้วยอะไรเผารถตำรวจบุกโรงพักใช้ดิ้วไล่ตีคนอื่นเจ๊ก็ว่าจุดจุดจุดแล้วแต่นี่เล่นทุบแมวทีหนึ่ง3ตัวเลยเหรอนี่มันอาชญากรในคราบนักประชาธิปไตยชัดๆสามกีบเริ่มคิดได้ว่าศูนย์ทนายสิทธิ์ไม่น่าประกันตัวมันออกมาเลยอยู่ในคุกมันคงไม่มีโอกาสได้ทำเรื่องแบบนี้หรอกเจ๊จุกคลองสามยังเผยวีรกรรมของแบงค์ทะลุแก๊สก่อนหน้านี้ด้วยว่าเป็นคนที่ใช้ติ้วเหล็กเนี่ยตีกลุ่มสปปสและเคยติดคุกคดีเผารถยนต์ตำรวจใต้ทางด่วนดินแดงเมื่อปี
ค่ะ
65 รวมถึงมีคดีมาตรา 112 ติดตัวแต่ศาลให้ประกันออกมาก็ไปบุกป่วนสน.สำราญราชกับกลุ่มตะวันทะลุวังแต่ฮือฮาคือนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเคยนำป้ายที่มีรูปของแบงค์ทะลุแก๊สมาห้อยคอระหว่างร่วมรณรงค์ยกเลิกมาตรา 112 ด้วย
ค่ะ
แล้วเนี่ยแหละก็บอกว่าไอ้แมว3ตัวที่ถูกกระทำทารุณครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของแบงค์ทะลุแก๊สฮะ
ให้ดูรูปขวาครับ ถอยหลังให้ดูรูปขวาเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมจำได้นะครับข้างหน้าคือตะวันใช่ไหม ที่หลังจาก ที่จะไปก่อกวนขบวนเสด็จ
ครับ
จำได้ไหม แล้วมีการไป ที่ห้างแห่งหนึ่งตรงสุขุมวิทแล้วมีกาดแล้วไปปะทะกับอานนท์กลิ่นแก้วนั่นแหละ วงนั้นน่ะเอาดิ้วตีเขา นั่นน่ะจำได้ไหม
นั่นแหละจำได้
วิโรจน์นี่ก็ นะ
อืม
ดีๆทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
ดีๆทั้งนั้น
เออ
นะหาดีกันเหลือเกินดีกันสุดยอดนะครับอ้าวมีอะไรต่อมาอีก เอาเรื่องของแก๊งต่างด้าวหน่อยไหม
เอาเลยครับ
ค่ะ
ไปที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ตามที่พันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู อำเภอแม่สอดจังหวัดตากสั่งการให้ทหารที่รับผิดชอบแนวชายแดนทำการสกัดกั้นชาวเมียนมาที่พยายามเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายเพราะตอนนี้เมียนมาเนี่ยอพยพเข้ามาจำนวนมากติดต่อทั้งในหน้าฝั่งไทยฝั่งเมียนมาให้นำพาคนต่างด้าวทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านแม่ตาวหมู่1ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดพบชาวเมียนมาชาย6หญิง2กำลังเดินทางออกจากป่าข้างทางอย่างมีพิรุธเพื่อไปขึ้นรถยนต์เข้าไปแสดงตัวเจ้าหน้าที่เลยนะครับแสดงตัวขอตรวจสอบพบว่าทั้งหมดนี้ไม่มีเอกสารการเข้าเมืองใดๆจึงทำการควบคุมตัวทั้งหมดพร้อมผู้นำพาชื่อนายกองเมียอายุ30ปีเป็นคนเมียนมาไม่มีเอกสารเข้าเมืองเช่นกันพร้อมรถยนต์โตโยต้ายี่ห้อไมตี้เอ็กซ์สีดำ1คันจากการสอบถามนายกองบอกว่าได้รับว่าจ้างให้เดินทางมารอรับต่างด้าวบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเพื่อไปส่งตัวเมืองแม่สอดและจะนำไปส่งพื้นที่ชั้นในต่อไป
ค่ะ
นี่ก็คือเดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถกระบะคันนี้แหละแล้วก็จะเอาเข้ามาส่งในตัวเมืองแล้วก็จะเข้ามาแทรกซึมเป็นแรงงานอยู่ในประเทศเราต่อไป
มาดูอีกหนึ่งคดีค่ะตำรวจบุกทลายร้านคาราโอเกะชื่อดังเปิดร้านเนี่ยหน้าร้านเปิดเป็นร้านนวดแผนโบราณค่ะแต่ว่าพอเข้าไปข้างในไปค้าประเวณีแล้วเอาสาวไทยสาวลาวให้บริการลูกค้านะคะดัดแปลงห้องนวดไว้รับแขกเป็น10ห้องเลยค่ะปคม.นำกำลังตำรวจสน.หนองจอกค่ะเข้าตรวจค้นร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่หนองจอกนะคะหลังจากที่สืบทราบมาว่าร้านนี้เปิดเป็นร้านนวดแผนโบราณแต่ลักลอบค้าประเวณีจะนำหญิงสาวทั้งชาวไทยชาวลาวมาขายบริการภายในร้านนี้พอตรวจสอบเข้าไปในร้านค่ะพบพนักงานหญิงสาวชาวไทย3คนชาวลาว3คนจะคอยนั่งดื่มกินกับลูกค้าส่วนบริเวณชั้น2ชั้น3ถูกดัดแปลงเป็นห้อง10ห้องมีฟูกปูนอนกับพื้นเพื่อใช้นวดแฝงค้าประเวณีและยังตรวจพบถุงยางอนามัยสารหล่อลื่นนะคะประกอบกับก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยส่งสายลับติดต่อขอซื้อบริการไว้แล้วค่ะจึงจับกลุ่มนางรัศมีค่ะอายุ52ปีเป็นเจ้าของร้านจับกลุ่มได้ทันทีนะคะและจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพค่ะแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเจ้าของกิจการการค้าประเวณีผู้ดูแลหรือผู้จัดการกิจการการค้าประเวณีและรับบุคคลต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตส่วนพนักงานหญิงสาวชาวไทยและชาวลาว6คนไม่มีการถูกบังคับให้ค้าประเวณีจึงแจ้งข้อหามั่วสุมในสถานการค้าประเวณีนะคะแล้วก็จะนำตัวส่งกองกำกับการ1บก.ปคม.ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
นะ อ่ะคุณผู้ชมพาไปที่ภูเก็ตกันหน่อยแล้วกัน
เออโอ้โ
ค่ะ
นะฮะ
ห
ที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก็คือประสบกับเรื่องของเหตุฝนตกหนัก และก็น้ำ
ฮะ
ค่ะ
ท่วมเนี่ยหลายพื้นที่นะฮะคุณผู้ชม ก็เกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยวันนี้คุณโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้นำหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำความสะอาดในพื้นที่ตำบลกำมะลาจำนวน 11 จุดมีการนำเครื่องจักรรถสูบน้ำรถแบ็คโฮเข้าพื้นที่นะครับ เพื่อเร่งทำความสะอาดฉีดล้างโคลนที่เป็นคราบบนถนนจากสถานการณ์ฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังน้ำรอระบายในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต พบว่าความเสียหายเบื้องต้นนั้นเนี่ยนะครับมีได้รับความเสียหาย2อำเภอ7ตำบล41หมู่บ้าน4ชุมชน740ครัวเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ย 1,468 คนโดยแยกเป็นอำเภอกระทู้ได้รับความเสียหาย2ตำบล6หมู่บ้าน4ชุมชนอำเภอถลางได้รับความเสียหาย5ตำบล35หมู่บ้านส่วนอำเภอเมืองภูเก็ตเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหาย สำหรับการให้การช่วยเหลือล่าสุดนั้นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ตั้งศูนย์ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นส่วนความเสียหายอื่นๆอยู่ระหว่างการสำรวจนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยล่าสุดนั้นให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดภูเก็ตบอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ เรื่องของการระบายออกไปเองและก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดเวลาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของคุณอนุทินนั้นบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีความพร้อมหลังจากนั้นก็จะพิจารณาว่าประกาศให้จังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติหรือไม่เพื่อระดมงบประมาณและความช่วยเหลือเข้าสู่พื้นที่ให้ได้มากที่สุดระดับ 20-30 ล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เท่าที่ทราบมาสถานการณ์ตอนนี้เริ่มดีขึ้นยกเว้นบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งทำให้ทางน้ำไหลไม่สะดวกซึ่งต้องคอยแก้ไขเป็นจุดจุดต่อไปซึ่งบอกว่าอุทกภัยครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นปริมาณน้ำฝนที่มากจนเกินไปนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านคุณสาโรจน์อังคณาพิราชนะครับนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตและผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขน้ำท่วมนครเทศบาลภูเก็ตเนี่ยครับขออภัยเทศบาลนครภูเก็ตลงนามประกาศศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเทศบาลนครภูเก็ตเรื่องแจ้งเตือนภัยน้ำล้นตลิ่งพื้นที่ลุ่มน้ำคลองบางใหญ่นะครับก็คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการตรวจพบระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็เลยอาจจะส่งผลกระทบเนี่ยครับที่โรงเรียนสตรีภูเก็ตอำเภอภูเก็ตนะครับแล้วก็มีแนวโน้มน้ำบริเวณดังกล่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นตอนนี้เนี่ยครับทางด้านโรงเรียนบ้านท่าเรืออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอาคารเรียนก็ต้องหยุดการเรียนการสอนไปอย่างน้อยเนี่ย5 วันด้วยนะครับส่วนในพื้นที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
ครับ
ส่วนวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บริเวณศูนย์อพยพชั่วคราวนะคะที่โรงเรียนวัดเทพกษัตรีค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตค่ะก็จะนำข้าวกล่องไข่ไก่น้ำดื่มข้าวสารผักผลไม้นะคะไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมค่ะแม้ว่าฝนจะหยุดตกไปแล้วแต่น้ำยังท่วมขังอยู่จำนวนมากนะคะโดยเฉพาะชุมชนที่บ้านโคกตะโนดค่ะอยู่ที่หมู่ที่6ตำบลเทพกษัตรีที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ